คำโบราณเพิ่นว่าไว้ งัวควายนั้นมีคุณควรค่า ยามฝนดอกได้แก่กล้า ยามแล้งได้แก่ฟืนพี่น้องเอ้ย คันมันเฒ่าแก่แล้วอย่าได้ข่มเขาหัก อย่าได้เอาเทียมไถใส่เกวียนกุมไข่ ให้คอยอดสาเลี้ยงเอาไว้แลดูตามประเภท ให้คอยสมเพชเลี้ยงไว้เอาขี้ดอกใส่ลานเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมเพิ่นว่าซื้อควายอย่าซื้อย่ามหน้าซื้อผาอย่าซื้อย่ามตุดเอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับอ่าช่วงนี้ให้พี่น้องซื้อควายเข้าไปเก็บไว้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าช่วงประมาณอีกว่าถ้าได้โดนหลังเมษาไปปุ๊บมันควายควายนี่ราคาจะจะขยับขึ้นทันทีเลย เพราะว่ามื้อนี้อ่าพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่กับพี่วิชิตนะครับอยู่กับวิชิตฟาร์มควายเป็นตาพัฒนาต่อขนาดพี่น้องใส่อึ้งเข้าใหญ่คักอีหลีเลย
สายอ่าง
ไปพ่อครับเจ้าของควายทำกันวิชิตสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ใส่ควายสายอึ้งเผามาเบิ่งกันนะ <laughs> มันใหญ่แห้งแต่เห็นเหรอ
ว่ามันอึ้งหมดแล้วพ่อเลี้ยง
ตัวนี้สิครับเนี่ย
แมนครับ
อ๋อก็เป็นควายสายไหนครับเนี่ย
ก็จะในสายเพชรอุดรครับตัวนี้
สายเพชรอุดร
แมนครับ
อ่าควายแม่นี่เป็นควายสายเพชรอุดร สูงหลายปานไหนปานนี้
ร้อยสามสิบเก้าครับร้อยสี่สิบก็ได้พ่อเลี้ยงบวกลบครับผม
อ๋อแต่ว่าเขารับประกันให้ไว้ร้อยสามสิบเก้าเนาะ
แมนครับ
ครับผมได้ให้เบื้องด้านหน้าก่อนพี่น้องสูงร้อยสี่สิบมีลูกติดป้าตัวนึงเป็นเป็นควายดอน
แมนครับ
ลูกเป็นลูกผู้ใดก่อน
ลูกเป็นลูกของ เป็นลูกไข่มุกขาวครับตัวนี้
ไข่มุกขาว
แมนครับ
ผู้แม่สูงร้อยสี่สิบแต่ว่ารับประกันไว้ร้อยสามสิบเก้าเด้อพี่น้อง
แมนครับ
เราได้ลูกมาจากตัวแล้วก็ครับ
ได้ลูกสองตัวแล้วครับ
บัดนี้อยู่อยู่ในท้องเด้
อยู่ในท้องนี่กับผสมสร้างอุดรมาแล้วครับรอดตรวจท้องครับ
อ๋อครับครับผมตอนนี้ผสมกับสร้างอุดรรอดตรวจท้องพี่น้องครับผมขันพี่น้องเอาไปตอนนี้สิได้ลูกติดไปตัวนึงเป็นลูกตัวเมียพ่อ
แมนครับซื้อสองรุ่นสามพ่อเลี้ยง
คือสองรุ่นสามบัดนี้เปิดไปหลายไปไหนก่อนครับนี่
ผมเปิดไว้สี่หมื่นห้าพันบาทครับ
สี่หมื่นห้าพันบาท
ซื้อสองรุ่นสามพ่อเลี้ยงตัวนี้
ซื้อสองรุ่นสามสี่หมื่นห้าพันบาทที่นี่เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ครับ
ศูนย์เก้าสามครับสี่ศูนย์แปดห้าหนึ่งสองสี่
หนาครับขนาดพี่น้องเบิ้งไล่หนาเล่ากับเรียบเด้อพี่น้องเด้อเป็นควายสายเพชรอุดรเล่าเก่า
แมนครับผม
แข้งขาหนาเขาลำชิงได้หนาเป็นเป็นสายอึ้งเผาเลยเด้
แมนครับ
สายอึ้งเผาเลย
ไปได้หาสายอ่างนี่มันเจเลยครับตัวนี้
กินยาเก่งขนาดวันนี้
กินยานี่มันเครื่องคอนด้าไปแล้วพ่อเลี้ยง
ใหญ่แห้งอีหลีเด้อพี่น้องเด้ออยากให้ไม่เห็นตัวแท้ๆน้ำกันเอาดึงไปทางพุ่นจังหน่อยบัดที่นี่เห็นทางหน้าแล้วบัดที่ไหนเบิ่งทางข้างเอาพี่น้องเบิ่งลำชิงแล้วเด้อบ่ดำ พี่น้องครับผม ว่ามีหมองฟิวเลยกินยาเก่งนะครับความสูงก็รับประกันไว้ร้อยสามสิบเก้าพี่น้องครับผมบัดที่นี่อันฝ้อยหางปลายหางแล้วของน้ำมาจับนี่คือส่ง
แมนครับ ก็เจ้าข้อเขายังมีน้องบักจับพ่อเลี้ยง
โอ้ครับผมแต่ว่าปงเริ่มปงเง่าขึ้นแล้วล่ะพี่น้องครับผม อ่าเดี๋ยวให้พี่น้องเบิกอ่างเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องเบิกอ่างเบิกทายืนทานี่พี่น้องครับผมป๊าดใหญ่แห้งอีหลีเด้อ
วันองค์แดงพ่อเลี้ยง
คันคันเล่าสูงร้อยบักชนิดที่ว่าร้อยห้าสิบนี่แข้งสีใหญ่แห้งเพราะว่าเราได้อ่าง
ครับผม
ขนาดสูงร้อยสี่สิบยังซ้ำนี่พี่น้องใหญ่ครับขนาดเลยควายแม่นี่ลูกตัวที่สามสิบไปเด้อพี่น้องเด้อเปิดไปสี่หมื่นห้าพันเนาะครับเนาะ
แมนครับผม
สี่หมื่นห้าพันกับควายใส่ใหญ่ๆพี่น้องครับผม
ต่อรองได้ได้พ่อเลี้ยงนี่ก็ได้
อ๋อบัดนี้นี่เขาส่งฟรีจากกิโลก่อนครับนี่
ร้อยโลครับผม
ส่งฟรีร้อยกิโลพี่น้องครับผมกับควายอ่างอ่างสายใหญ่ๆพี่น้องแข้งขาเล็บไตเบิดเลย เอาพี่น้องครับผมให้เบิ้งลูกสาวเล่าบาดนี่พี่น้องครับผมลูกของไข่มุกขาวได้จักเดือนก่อน
ในประมาณสามเดือนกว่าแล้วพ่อเลี้ยง
ได้สามเดือนกว่าพี่น้องครับผมเบิ้งควายน้อยสามเดือนเด้อพี่น้องเด้อลูกไข่มุกขาว บ่มีกะจักหน่อยเลยควายน้อยตัวนี้โอ้ยเนื้อหนังมังสาคักขนาดบัดที่นี่อ่าผู้แม่นี่ครับผมแม่ดำลูกดอนเป็นลูกตัวเมียพร้อมเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ผู้แม่นี่ห่วงตาหยาสะพ่อเราอ้างคักอ้างแน่ล่ะเนาะครับผม
กินยาเจ๊งอีหลีครับ
ว่าผู้ลูกก็เก่งเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่ลูกตัวที่สองตัวที่สามก็ผสมกับสร้างอุดรไว้แล้วตอน
แม่นครับรอดตัวท้องครับตัวนี้
ก็ตรวจท้องอย่างเดียว เอาพี่น้องเบิ้งลูกคักๆเด้อลูกสาวเด้อพี่น้องเด้อควายน้อยตัวนี้เก่งนะครับเป็นลูกของไข่มุกขาวนี่นะได้สามเดือน ผู้แม่นี่จับบ่ค่อยอยู่พี่น้องสาเหตุคือห่วงหญ้า <laughs> ก็ตายหญ้ามาแม่พี่น้องครับผมแต่ว่ามาอยู่ตอนนี้อ้างคักอีหลีครับผมความสูงก็ได้ มองที่นาพัฒนาต่อคือหนึ่งคือตอนนี้ได้สามละเป็นลูกควายดอนแล้วก็อยู่ในท้องเป็นลูกสร้างอุดรที่ทับไว้เนาะครับเนาะ
แม่นครับสายอ่างเจอสายสูงพ่อเลี้ยง
โอ้ครับผมเปิดไว้
สี่หมื่นห้าพันบาทครับผม
สี่หมื่นห้าพันไหมพี่น้องป้าดขันพี่น้องเอาไปเก็บไว้ช่วงเมษาหรือช่วงเปิดเทอมเนาะพฤษภาเนาะเด็กน้อยเปิดเทอมนะ
แม่นครับ
ผู้กำไรนี่เห็นเห็นได้ได้พี่น้องเด้อควายแม่นี่ครับผมเป็นควายสายอ่างไงครับขนาดเลยเอาสรุปรายละเอียดควายแม่นี่นี่ความสูงสูงร้อยสี่สิบ
ครับ
รับประกันไว้ร้อยสามสิบเก้ามีลูกติดมาตัวหนึ่งนะครับเป็นลูกตัวเมีย
แม่นครับผม
แล้วก็อยู่ในท้องผสมกับสร้างอุดรไว้ผ่านรอบ
แม่นครับ
ครับผมลูกอยู่ในท้องนี่คือตัวที่สามสิไป
แม่นครับผม
ครับผมความเน่าความอ่างหนาเขาล่ำขิ้งได้หมดพี่น้องครับผมเราห่วงตาหยาต้องขอโทษพี่น้องเฮาความใหญ่นี่คือเก่านั่นละ
พูดแล้ว
เอาเป็นว่าผู้ใดอยากเห็นตัวแท้ๆอยากให้เขามาเบิ่งอยู่บ้าน
โนนสูงครับตำบลโนนสูงอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับ ครับผมให้เขามาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อหรือโทรวิดีโอคอลมาเบิ่งตัวจริงก็ได้เอาครับผมเบิ่งทายางพี่น้องรับประกันขาทกขาถอนหางดงหางดอกนี่เขารับประกันเนาะครับเนาะ
แม่นครับประกันทุกอย่างตอนนี้
ครับผมส่งฟรีอีกร้อยกิโล
พ่อเลี้ยง ครับผม
โอ้ยความใหญ่อยากให้พี่น้องมาเห็นน้ำกันพี่น้องครับผมคันพี่น้องมาเห็นรับรองว่าดีบ่ควายใส่ใหญ่ๆแบบนี้เป็นควายที่หายากเด้อพี่น้องเด้อครับผมส่วนมากตอนนี้คือคันแบบใส่แบบนี้คือไปเวียดเบิดแล้ว
แม่นเวียดสีระเบิดครับเดี๋ยวนี้
ครับ เวียดเอาไปเบิดแล้วล่ะพี่น้องครับผม
แม่นครับ
แต่ว่าตอนนี้อยากให้พี่น้องมาเอาไปเก็บเขาคอกไปเด้อพี่น้องเด้อพฤษภาพี่น้องจะมาว่ากันอีกเทื่อนึงรับรองว่ากำไรนี่เห็นเห็นเลยเปิดไปสี่สิบห้านี่เนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
ครับผมเอาโอเคฝากไปไปเบิ่งชุดต่อไปเลยครับผม เอาครับผมมาเบิ่งอีกรายการที่สองนี่เป็นรายการสุดท้ายเลยทีนี้
แม่นครับผมมื้อนี้มีสองรายการเชียร์แล้วพ่อเลี้ยง
แหมพี่น้องครับผมแต่ละตัวไม่ใหญ่
มันหายากไหมมันมีไหม
โอ้ยมันคือใหญ่แห้งแต่ตัวนี้เลยท้องจักเดือนเราเนี่ยตัวเนี้ย
ตอนนี้ท้องแปดเดือนแล้วครับนี่เจ็ดเดือนก็แปดเดือนแล้วครับ
เอาเป็นลูกผู้ใดนี่
ตอนนี้เป็นสายอุทัยครับมันตอนนี้
โอ้สายอุทัยท้องแปดเดือนกว่าท้องกับผู้ใดก่อนครับ
ท้องกับนครหลวงครับตัวนี้
ท้องกับเจ้านครหลวง
ครับ
ความสูงสูงร้อย
ร้อยสามเก้าพ่อเลี้ยง
ร้อยสามสิบเก้าแม่นี่เราได้ลูกมาจากตัวแล้ว
ได้ลูกตัวแรกครับนี่ตัวที่สองในท้องมันนี่ครับ
โอ้ พี่น้องครับผมผสมกับเจ้านครหลวงเด้อพี่น้องเด้อครับผมเอกสารอยู่นะพอเรียกครบหมดนะครับเดี๋ยวให้เบิ่งก่อนนะครับอันนี้เอกสารของตัวนี้ท้องได้แปดเดือนวันที่นี่ตัวเล็กน้อยเมื่อกี้นี่ชุดเมื่อกี้นี่นี่ควายดอนอยู่ในท้องสร้างผู้ดอนครบหมดพี่น้องเอกสารของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์เอา
ครับผม ครับผม
บัดที่นี่มาเบิ่งแม่นี่บัดนี้แม่นี่ความสูงสูงร้อยสามสิบเก้าเราได้ลูกมาตัวที่สองอยู่ในท้องท้องได้แปดเดือนรับประกันท้อง
แม่นครับ แม่นครับ ประกันตามท้องกันตอนนี้ครับผม
ครับเขาเปิดไว้หลายปานใดครับนี่
เปิดได้ให้ต้อนรับปีใหม่ก็เปิดว่าแพงนะพ่อเลี้ยงเปิดได้สามหมื่นห้าพันบาทครับ
ครับผม ฮะ
สามหมื่นห้าพันบาทครับตัวนี้
สามหมื่นห้าพัน
แม่นพ่อเลี้ยงต่อได้อีกครับ
มันเป็นราคาเนื้อแล้วนี่ครับนี่
ต่อเบียดเนี่ยได้พ่อเลี้ยงทั้งหมดนี่
พี่น้องครับผมสามหมื่นห้าพันขันเวียดเห็นนี่บ่เหลือเด้อเด้อพี่น้องเด้อ
เสียแต่ทั้งรถไปแล้วพ่อเลี้ยง
คุบปึ๊บเลยเด้ออันนี้คือบอกง่ายๆอยากแบ่งพี่แบ่งน้องเข้าเข้าไปพัฒนาต่อ
แม่นยานคุ้ย ยานคุ้ยมันเบิดไปพ่อเลี้ยงไม่ได้เบียดเอาไปเบิดไร
เนาะครับผมอันนี้ตีเป็นราคาเนื้อยังเกินเด้อพี่น้องครับผมควายแม่นี่คือว่าสายอุทัยเสื้อสายดีหนางามงามพี่น้องเบิ้งหนาแล้วเด้อเอาให้เบิ้งหัวเราแม่พี่น้องหนาสวยหนาเง่าดีหนาพัฒนาเบิ้งเอิกบักเผากับกับอันขาเราดูคอขาดูบัดนี่ให้ไปเบิ้งให้ไปเบิ้งขาพี่น้องเบิ้งขากับเอิกบักเผาเด้อพี่น้องเด้อ
หนาคมเลยพ่อเลี้ยง เดี๋ยวนึก
พูดอ่ะโอ้ยพี่น้องครับผมเล็บก็ใส่ได้โอ้ควายแม่นี่หนาพัฒนาต่อ
แม่นครับ
เบิ้งหัวโหนกหนาเขาตาสวยหูใหญ่ใบหูใหญ่บัดที่ดึงไปทางพุ่นให้เบิ้งข้อเบิ้งขนาดบัดนี้โอ้ยข้อกะหนาเนี่ยข้อกะใหญ่ช่วงลำตัวยาวดีไหมพี่วิชิตเนาะ
ครับผม
ท้องได้แปดเดือนท้องใกล้สิออกแล้วตัวนี้
ใกล้ออกแล้วพ่อเลี้ยงเจ็บหัวไข้ถ่าเลย
ครับมันสิบ่แฝงสติท้องง่ายป่ะเนี่ย
จะขึ้นบ้าอยู่ละ
<laughs> เนาะเอาไปรุ่นเอาพี่น้องครับผมเอ่อเรื่องขวัญพี่น้องครับผมควายแม่นี่มีขวัญหาเพื่อนหาท้องแล้วก็ขวัญตกสวงขวัญยุ่งข้าวแตกนี่มีนะครับขวัญทัดหลังดีแต่ก่อนหน้านี่เขาจะว่าเป็นควายขาดดำเลี้ยงเนาะ
แมน
ครับผมตอนนี้มาเริ่มแล้วพี่น้องครับเริ่มอ้วนเริ่มอ้างแล้วพี่น้องเบิ้งหางเด้ออุ้ยหางตัวนี้แม่นี่ได้ได้หาง
แมนครับ
ได้หางได้ลำคิงได้หนาเขาความงามได้ไหมพี่วิจิตรเนาะ มองที่
ลำตัวดีครับตัวนี้
มองที่คักก็นี่คือเรื่องราคา มองคักก็นี่คือราคาเปิดไว้สามหมื่นห้าพันมาที
แมนครับ แมนครับ
โอ้พี่น้องครับผมสามหมื่นห้าพันยังส่งฟรีอีกร้อยกิโลราคายังต่อรองได้อีก
แมนครับผม
แหมมันสิหาใส่ได้วะพี่น้องเอาเป็นว่าผู้ใดกำลังเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่เด้อครับผมบ่ว่าสิเป็นนายห้อยนายห้อยอันพ่อเลี้ยงแนะนำเลยนะครับมื้อนี้พี่วิชิตเล่าว่าเป็น อี พี ใส่ปีใหม่
แมนครับ
เนาะเป็นของขวัญปีใหม่
ตอนรับปีใหม่ได้พ่อเลี้ยงคลิปแรกเด้ปีนี้
ครับ ก็สั้น ครับก็สั้นพี่น้องผู้ผู้สิเอาไปต่อได้สบาย
ได้สบายครับ
ไปเปิด
เพจเพจพันก็ได้พ่อเลี้ยง
ไปเปิดสี่สิบกว่าเนี่ยได้สบายผู้บางคนเปิดสี่สิบกว่ามื้อนี้พี่วิชิตเล่ามาให้เป็นของขวัญให้พี่ให้น้องเฮาเด้อครับเราเปิดสามสิบห้ากับความสูงสูงร้อยสามสิบเก้าเล็บดีสวยงามมากสายอุทัย
เชื่องพร้อมแล้วพ่อเลี้ยงนี่
แข้งขาไงเขาว่าเป็นเขาเป็นข้าม
แน่นครับ
โอ้ยคักขนาดเลยรับประกันท้อง
สไตล์อุทัยพ่อ
ครับรับประกันท้องเนาะ
ประกันท้องครับประกันตำนี้ทุกอย่างสากลเลยครับผม
ครับผมเอาเป็นว่าผู้ใดกำลังมองหาเด้อพี่น้องเด้อบาทนี่ครับผมว่าควายใส่ใหญ่ๆนะครับผมแต่ละโตมือนี่ถือว่าคักขนาดเลยหรือจะมาเหมาเป็นชุดเนาะเอาไปเป็นสองโตเป็นสองชุดนี่ราคากันลดลงได้อีก
ครับผม ชุดตั้งปั๊ม
ครับผมเพราะว่าคันเอาไปเขาไปยืนอยู่คอกคือเต็มแห้งเนาะ
แมนครับ
โอ้เต็มคอกมือกึกเลยเด้พี่น้องครับผมเอาพี่น้องควายแม่นี่นะครับผมความสูงนี่ร้อยสามสิบเก้าท้องแล้วได้แปดเดือนครับเจ้านคร
นครหลวงครับตัวนี้
นครหลวง
ลูก
นะครับผมอ้างดีอ้างใหญ่หางลามหางลึกเป็นควายสายอุทัยนะครับเชื่องกินยาเก่งเรียบงามนะครับรับประกันตามนี้ทุกรายการผู้ใดกำลังมองหาก็อยากเขามาเบิ่งตัวแท้ๆก็เขามาเบิ่งอยู่บ้านโนนสูง
ตำบลโนนสูง
อำเภอยางตลาดเนาะ
ครับผม
ครับผมจังหวัดกาฬสินธุ์เท่านี้แหละเอากับฝากพี่ฝากน้องเข้าผู้ใดสนใจก็ให้โทรมาคุยกันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจอยากได้ควายใหญ่ๆใส่ใหญ่ๆแบบนี้พี่น้องครับผมขนาดขนาดขาดน้ำเลี้ยงได้นี่เนาะ
แมนพ่อเลี้ยง
หัวตะมาอยู่น้ำได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งพี่น้องกินหญ้าซ้ำกันกับเครื่องตัดหญ้า
ไอ้ที่เขากลัว
<laughs> โอ้ยเก่งขนาดเลยครับผมก็ฝากพี่น้องเข้าผู้ใดอยากได้ก็ให้โทรมาคุยกันเบอร์โทรศัพท์เบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันพร้อม
ครับผม
เนาะครับผมเอาพี่วิชิตมีหยังสิฝากกับ เอฟ ซี เขาเลยครับ
ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยครับว่าเก่าที่ติดตามว่าไม่ก็บัดนี้ก็คือ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ทั้งอ่างทองเนี่ยเลยว่าทั้งสกลนครนะครับที่อุดหนุนกันตลอดนะครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับผม
ครับผมมื้อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งขอขอบคุณพี่วิชิตครับผมขอบคุณครับ ครับผมก็ฝากพี่น้องผู้ใดกำลังเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่พ่อเลี้ยงภูเม็งแนะนำว่าควายสองคมนี่คือว่ามาตรฐานคือมันอ่างไงใส่ไงเป็นควายสายอุทัยพร้อม
แม่นครับ
แล้วก็อันนึงเป็นควายเพชรอุดรเล่าเก่านะครับผมก็อยากให้พี่น้องเข้าเพราะว่า ราคามันถูกพี่น้องขออนุญาตใช้คำว่าถูกเลยมื้อนี้เราเปิดถูกมากๆเลยจังตัวนี้แหละพี่น้องครับผมสามารถเอาไปเปิดสี่สิบฟอร์มได้สบายมากแล้วอีกตัวหนึ่งก็ผู้บางคนก็เปิดห้าสิบกว่าก็มีนะครับอันนี้คือว่า ราคานี่หาใส่บ่ได้ก็ฝากพี่น้องเฮาผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญก็ฝากกดติดตามให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อเอาขอบคุณครับผม